หายไปนานกว่า 2 ปีเลยนะครับ เนื่องจากโควิดนะสำหรับนางเอกสาวเต้ย จรินทร์พรล่าสุดนี้รับงานละครให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงกันแล้ว แล้วก็มาอัปเดตสถานะหัวใจ ก็บอกว่าตอนนี้ ไม่โสดแล้ว เพราะว่าก็เริ่มต้นที่จะศึกษาดูใจกับหนุ่มนอกวงการอยู่ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็บอกว่ายังไม่เคยเห็นนะ เพื่อนยังไม่เคยเห็นเลย อีกอย่างมีหมอดูทักด้วยว่า อย่าเปิดตัวเอิกกระเริกให้อยู่เงียบๆก็เลยอยากจะศึกษาให้ชัวร์ก่อน เพราะว่าตนเองเนี่ยก็ไม่เคยปิดเรื่องความรักอยู่แล้ว
ปีนี้ก็สองเรื่องเลยค่ะมีมาตาลดาแล้วก็วันนี้ที่เพิ่งเปิดก็คือมือปราบกระทะรั่วค่ะ
ถือว่าเป็นการแบบกลับมารับงานจากที่พักไปเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ก็คือจริงๆไม่ได้จะไม่รับหรอกแต่ว่ามันเป็นช่วงโควิดเราก็เหมือนออกกองไม่ได้2
เออ
ปีได้อะนานเหมือนกันนะคือแบบวันแรกที่เข้าฉากได้จำได้เลยว่าแบบนี่ยังจำบทได้อยู่หรือเปล่าอะไร
เขินๆเลยไหม
จริงๆ เขิ
เขินๆเลยไหมกลับมารอบนี้
นๆนะ ใช่เขินๆแล้วก็เหมือนแบบต้องบิวตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้2 ปีที่เงียบหายไปก็คือเงียบไปด้วยเลยเหมือนกัน <laughs>
ก็คือศูนย์เลยเหรอคะตอนนี้ไม่มี
ก็คือไม่ได้คุยกับใครมาแบบ2 ปีกว่าค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเปิดใจก็มีที่คนที่แบบว่าอ่ะก็ ลอง คุยคุยดูอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าพิเศษ
แล้ว
ใช่
หรือยังคะถือว่าพิเศษ
ก็ไม่ได้นานมากค่ะแต่ว่าก็เปิดใจแหละก็ลองศึกษาดู
ในหรือนอกคะ
ไม่พูดดีกว่าค่ะหมอดูบอกว่าไม่ให้พูด
เอา
ถือเคสไว้ก่อน
ทำไมถึงตัดสินใจเปิดใจให้คนนี้ดีกว่า
ถือเคล็ดเหรอ
อืม มันอาจจะถึงช่วงจังหวะที่เรารู้สึกว่าเออเอออาก็โตแล้วด้วยค่ะแล้วก็เจอคนที่เรารู้สึกว่าเอออยากรู้จักอะไรเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วด้วยค่ะใช่ใช่
เหมือนมาสานสัมพันธ์ต่อ
ไม่ใกล้ตัว
ไม่ใกล้ไม่ใกล้
ไม่ใกล้ตัวด้วย
<laughs> ค่ะ
อะไรทำให้เปิดใจอะคะ
อืก็จริงๆก่อนหน้านี้2 ปีอะก็คือเหมือนรู้สึกว่าอยากที่จะแบบกลับมารู้จักตัวเองมากขึ้นอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ย happy มีเวลาให้ตัวเองค่ะแต่ว่าใครเข้ามาก็แบบเราไม่ได้รู้สึกอยากรู้จักเราก็แบบเออ
ยังไม่พอ
เออยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนเป็นรุ่นพี่ที่เรารู้สึกว่าเออก็อยากทำความรู้จักมันเพิ่งเริ่มมากๆอะค่ะใช่ก็
อ่า การเรียนรู้
ใช่ขอคุยแบบว่าลองศึกษาแบบเงียบๆอะไรอย่างนี้ไปก่อนดีกว่าหมอดูบอกว่าเนี่ยตามดวงเนี่ยนะแบบไม่ควรเปิดตัวอกระเริกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะเราก็เลยแบบเออก็ได้
เออ
แล้ว
เงียบๆค่ะ
อันนี้พา
หมอดูบอกไหมว่าจะเปิดช่วงไหนได้
เดี๋ยวไปถามให้ใหม่นะ
เออ
เอออันนี้
จริงจริงจริง
ได้พาเขาไปดูด้วยไหมคะว่า
ค่ะ
ดวงมันได้ไหม
ใจเย็นก่อนเราเปลี่ยนเรื่องไหม
เออ
จริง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 
แต่ก็คือถ้าไปไหนมาไหนด้วยกันก็คือได้ปกติหรือว่ายังไง
ก็คือเต้ยรู้สึกว่าแบบด้วย อายุแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบจริงๆสมัยนี้แล้วมันไม่น่าจะเป็นไรที่เราจะทำความรู้จักใคร ถ้าเราแบบไม่เคยไปไหนด้วยกันเลยมันก็ไม่รู้จักถูกไหมคะก็อาจจะแบบไปเจอบ้างอ่ะก็ขอบคุณที่แบบว่า พยายามคนนี้ก็อ๋อคนนี้ไหมคนนี้ไหมอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนๆมานำเสนอเราเยอะไหม
มีบ้างค่ะมีบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นค่ะ
อืม อ่า
กับคนนี้เพื่อนๆ feedback ดีไหมคะแบบว่าเออเชียร์นะเชียร์นะอย่างงี้
เอาจริงยังไม่มีใครรู้เลย
จริงเหรอ
อ้าว วันนี้แหละ
grand opening ตรงนี้เหรอ
ค่ะหมายถึงว่ายังไม่มีใครรู้ว่ายังไม่ได้บอกอะไรมากใช่ค่ะ
อ่า
เออ
เพราะว่าแบบมันก็ไม่ได้นานมากขนาดนั้นด้วยค่ะเดี๋ยวค่อยๆคือเต้ยเป็นคนไม่ปิดอยู่แล้วแต่ว่าขอคุยให้แน่ใจก่อนดีกว่าค่ะ
อ่าแล้ว
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ